สวัสดีค่ะ ข้างหลังของดิฉันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของซุปเปอร์มาร์เก็ต Wah Nam Hong เป็นของ คนจีนนะคะ ซึ่งว่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ต ในสาขาเมืองต่างๆ อย่างเช่นเมืองนี้ก็คือเลชเคินดัม อยู่ใกล้ๆกับทาง กรุงเฮกนะคะ แล้วสาขาอื่นที่เขามีอีกก็คือที่ร็อตเตอร์ดัม ที่อัมสเตอร์ดัม ก็เข้าใจว่าตรงไหนถ้ามีคนจีนอาศัยอยู่มากๆนี่นะคะ เขาก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตในลักษณะนี้ ชื่อของคนจีนเนี่ยนะคะ ร้านนี้เท่าที่เดินเดินดูเนี่ยเขาก็จะเป็นของเอเชีย มีหลายประเทศเลยค่ะ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ไทยที่แน่นอนพวกสินค้านะคะ ก็จะมีเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปกัน ที่เมืองอื่นๆ หรือว่าในบริเวณที่ใกล้บ้าน ก็จะมีผัก นะคะ ผัก แล้วก็ถ้าเดินไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นพวก อาหารกระป๋อง เป็นพวกเครื่องแกงต่างๆ ของชาติต่างๆ เรียกว่า ตอนนี้สมัยนี้เนี่ยค่ะ ถ้าพูดถึง 30 กว่าปีมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีร้านน้อย ใช่ไหมคะ แล้วก็พวกผักเนี่ยสดๆเนี่ย ถ้าออกมาจากประเทศไทยเรา ก็จะมีราคาสูง ตอนนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย ผัก นั่งเครื่องมา ในวันนี้ก็จะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ของสถานทูตนะคะ ฝ่ายพาณิชย์ กับร้าน Wah Nam Hong ตรงนี้นะคะ ได้ร่วมกันทราบว่าเป็นครั้งที่สอง เนื่องจากที่ว่าเมื่อ ปีที่แล้วครั้งแรกนั้นประสบความสำเร็จมาก ได้รับความสนใจนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ หรือ 2 วัน เริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึง 5 โมงเย็น ในวันนี้นะคะ เป็นที่เมืองนี้ แต่ว่าถ้าอีกครั้งหนึ่งวันที่ 22 เมษายน ก็จะเป็นที่กรุงร็อตเตอร์ดัม ถ้าเผื่อว่าท่านสนใจอยากมาดูนะคะ มาชมบรรยากาศว่างานในลักษณะนี้เขาเป็นอย่างไรก็ไปกันได้เลยนะคะ และที่นี่เขาจัดในที่เป็นห้างสรรพสินค้า ดิฉันได้เดินดูอย่างชั้นล่างเนี่ย ก็จะเป็นอย่างที่บ้านเราในบรรยากาศแบบ ฟู้ดเซ็นเตอร์นะคะ แล้วไม่เพียงแต่ว่าเป็นของ ชาติใดชาติหนึ่ง พอลงไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าเหมือนไม่ได้อยู่ในเนเธอร์แลนด์ อยู่ในนานาชาตินะคะ โดยที่ว่ามีอาหารนานาชาติหลากหลายมาก ค่ะ มานั่งทานกันแล้วเสร็จแล้วก็ไปช้อปปิ้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นทางเข้า ภาษาอังกฤษก็ E ตรงนี้มีที่จอดรถกว้างขวางจริงๆเลยที่จอดรถก็ฟรีนะคะถ้าไม่ฟรีก็คง ไม่ค่อยมีใครมาอยากเดินช้อปปิ้งในแถวนี้พอนั่งตรงนี้อยู่หน้าร้านนี้ ผลไม้ไทยอาหารไทยคนไทยนะคะนั่งทานตรงนี้ ลาบเป็ด ข้าวเหนียว ไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าโอ้นี่อยู่เมืองไทยชัดๆเลยเราไม่ได้อยู่ต่างประเทศเลยนะคะเนี่ย มีคนให้ความสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะว่าตรงนี้เป็นทางเข้าเนาะ พอ ใครที่จะมาซื้อช้อปปิ้งของอยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นโดดเด่นเลยก็จะชิมผลไม้กัน ดิฉันก็ได้ชิมแล้วก็ได้กลับสู่บ้านเกิด เวลาที่ได้ชิมเงาะนะคะมีความรู้สึกว่าโอ้รสชาตินี้เลยที่ว่าเราเคยทานมาแล้วก็ทานบ่อยๆเพราะว่าที่นี่นี่เงาะก็หายากและราคานะคะมันก็มีส่วนอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่ซื้อบ่อยๆและอย่างเช่นที่เป็นทุเรียนก็เหมือนกันค่ะ ทุเรียนเนี่ยก็จะราคาสูงนะคะเพราะว่า ก็มาไกลด้วยแล้วก็ในส่วนที่ว่าก็ในการขนส่งนั้นก็ต้องมี การ บรรจุ ที่ดีไม่งั้นก็จะเละและราคามันก็ต่ำไปในลักษณะนั้น แล้วดิฉันได้ชิมข้าวเหนียวทุเรียนด้วยถึงจะเล็กๆนะคะแต่รสชาติเต็มคำเลย ได้ชิม มะม่วงมัน แล้วก็ได้ชิมมังคุดด้วยนะคะ วางแล้วหมดวางแล้วหมดวางแล้วหมดโอ้โหคนชอบจริงๆแม้ว่าเขาไม่รู้จัก แต่ตรงนี้ฉันก็เชื่อในวัตถุประสงค์ เชื่อในโครงการของที่ฝ่ายพาณิชย์นะคะ แล้วก็ ว่าเป็นการส่งเสริมเป็นการที่ให้ชาวต่างชาติ มา ลองชิมกันนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก็อาจจะมีขายในบางชนิดนะคะอาจจะไม่ทุกชนิดฉันได้เดินเดินดูก็มีมังกรแก้วมีมะขามหวานนะคะแล้วก็ทุเรียนเขาก็มี แล้วก็ยังมีมะละกอสุกนะคะ ก็เรียกว่า เป็นการที่ได้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ได้ 70-80% เลย 100% นั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ถ้าอยากทานจริงๆเลยทุกอย่างเนี่ยแล้วมากกว่านี้อีกนะคะต้องไปที่เมืองไทย นักท่องเที่ยวที่ไปที่เมืองไทยก็จะทึ่งดิฉันเองก็ยังทึ่งเลยว่าไม่มีประเทศไหนในโลกเลยนะก็จะมาจากสเปนอะไรเงี้ยเป็นส่วนมาก รสชาติให้หวานยังไงก็ไม่หวานนี่มันซึ้งใจหรือว่าหวานนี่มันแบบ โอ้โหนี่เลยนี่เลยแบบสะสมหรือว่าดูดเอาแสงอาทิตย์เข้าไปในผลไม้นั้นได้อย่างแบบทำให้ผลไม้มีรสชาติที่เปรียบเทียบที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากที่เมืองไทย ในส่วนกิจกรรมว่าเป็นทั้งท่านที่ตั้งใจมาซื้อของที่ร้าน Wah Nam Hong อยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ว่าถ้าผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้กลิ่นหรือว่าได้เห็นคนเขามุงกันคนเขาก็เข้ามาชมด้วยความสนใจ เดี๋ยวดิฉันจะเป็นขอผัดไทยให้ดูหน้าตาสักนิดนึงค่ะว่าจะเป็นยังไง ขอผัดไทยที่หนึ่งสิค่ะ กลิ่นหอม หอมไข่แล้วก็หอมที่ว่าเขา ใส่ซอสที่ผสมกันอยู่แล้วนะคะและนี้มีกุ้งด้วย การทำอาหารในสมัยนี้นะคะปัจจุบันนี้เนี่ยสังเกตดูแม้กระทั่งว่าที่ขายของในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่ะก็จะมีสำหรับท่านที่ไม่ทานเนื้อ นะคะก็เรียกว่ามี choice ให้เลือกการบริโภคตามที่ ความต้องการของแต่ละคนเลยทีเดียวนะคะโอ้ยน่าทานมากเลยนะคะ หอมหอมหอมเลยผัดไทยแล้วก็มีกุ้งใส่อยู่ด้วย จะเห็นว่าถ้าเป็นอาหารอย่างนี้คนก็จะเยอะเลยนะคะเพราะว่า นอกจากว่าเห็นว่าคนมามุงดูกันแล้วเนี่ยก็ยังได้กลิ่นที่มันแบบ อะไรอะไรนะต้องเข้าไป ดูไปชมไปชิมซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัดไทยน่าทานเลยจริงๆ ไม่ว่าชาติไหนๆนะคะก็เข้ามาแวะชมแวะชิมทั้งคน ฮอลแลนด์เองแล้วก็คนต่างชาติและที่นี่คนต่างชาติเยอะมาก วันนี้ก็มาสังเกตการณ์นะคะ ให้ชมบรรยากาศกันว่างานในลักษณะนี้เป็นอย่างไร แล้วข้างในนี่ซูเปอร์มาร์เก็ตดิฉันก็เพิ่งได้เห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันของคนจีนที่ในลักษณะนี้เขาก็จะมีการแพ็ค ready to eat อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ready to cook เรียกว่าในสมัยนี้คนที่เกิดในสมัยนี้หรือแม้กระทั่งดิฉันเองหลังจากเมื่อ30 กว่าปีมาแล้วเนี่ยก็โชคดีค่ะเพราะว่าอยากทานอะไรส่วนมากเราก็จะได้ทานทุกอย่างแล้วก็ส่วนผสมเครื่องผสมเป็นเครื่องแกงหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมี แบบที่พร้อมอ่ะ เหมือนที่เราอยู่เมืองไทยเราก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าไม่ได้แบบทำสดๆอะไรเลย แต่ก็รสชาติทำออกมาแล้วอร่อยแล้วก็ทำให้เรามีความสุข ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ก็หวังว่าภาพบรรยากาศซึ่งนำมาฝากอาจจะเป็นไอเดียให้กับท่านว่าโอ้อยากไปดูด้วยตัวเองนะ ว่างานเขาเป็นในลักษณะอย่างไรอะไรอย่างไรก็ยังมีอีกครั้งหนึ่งค่ะวันที่ 22 เมษายนที่ร็อตเตอร์ดัมและเป็นของซูเปอร์มาร์เก็ต Wah Nam Hong ที่เดียวกันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ